สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเบลจะไปตัดผมบริจาคนะคะ อันนี้ม้วนไว้ได้ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ตัดมาปีกว่าแล้วตัดครั้งล่าสุดก็คือพฤษภาคมปีที่แล้ว นี่ความยาวมันก็เจ็บ <laughs> ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะไปให้ที่ร้านดูก่อนค่ะว่าเราจะต้องตัด ไปแค่ไหน เห็นเขาบอกว่า มันจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 6 นิ้วขึ้นไปขึ้นอยู่กับว่าผมเราเนี่ยมันเป็นผมตรงหรือว่าผมหยักศกนะคะ เดี๋ยวเบลก็จะไปตัดที่ร้าน Phoenix ที่สยามสแควร์วันนะคะ อันนี้เขาก็เข้าร่วมโครงการกับจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เขาก็จะตัดแล้วก็เตรียมผมของเราให้พร้อมสำหรับนำไปทำวิกบริจาคเลยค่ะ ซึ่งค่าตัดเนี่ยก็แล้วแต่เราเลือกช่างเลยนะคะ ว่าจะเป็นช่างสไตลิสต์500 บาท หรือว่าเป็นช่างครีเอทีฟ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง บ๊ายบาย กลับมาแล้ว ได้อยู่ไหม ได้อยู่แหละ ไม่เคยผมสั้นขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆก็ตัดผมสั้นอะไรมาแล้วแต่รอบเนี้ย สั้นที่สุดนะคะ จากที่เมื่อเช้ามันน่าจะยาวแบบแถวๆนี้ แล้วช่างก็เอาไม้บรรทัดมาวัดอะค่ะ ก็สรุปตัดไปประมาณ 6 นิ้วนะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นการตัดผมโดยที่เราปิดแมสไว้ตลอดบางทีช่างเขาอาจจะจินตนาการหน้าเราไม่ออกใช่ไหมเบลก็แบบเน้นเลยค่ะพี่คะหน้าหนูกลมมากนะคะพี่แบบขอให้มันสั้นแล้วพอปล่อยผมแล้วมันยังโอเคอยู่จริงๆไม่รู้สิเห็นหน้าตัวเองแล้วก็ ยังรู้สึกโอเคอยู่ แต่ว่าจริงๆซื้อวิกเตรียมไว้แล้วนะเผื่อแบบเอ้ยมันเด๋ออะไรแบบนี้ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าไปบริจาคผมที่ไหน คือเบลเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะบริจาคผมมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือไม่ได้เข้าร้านตัดผมเลยด้วยความที่เราก็ไม่กล้าเข้าด้วยอะไรด้วย แล้วก็ บางทีตอนที่ผมมันยาวมากๆเราก็ยังชอบมันอยู่ จนพอมาเปิดรอบเนี้ยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วแหละพอรู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวเกินไปแล้วเวลาที่ สระผมก็เริ่มขี้เกียจเป่าแล้วนะคะ ก็เลยหาก็ไปเจอเพจที่ชื่อว่า จากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เขาก็จะเปิดเป็นรอบๆ แล้วเบลก็มาเจอเฮ้ยมันได้รอบนี้พอดีรับถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ก็เลยไปบริจาคเลย ซึ่งค่าใช้จ่ายในการบริจาคผมเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาผมไปอย่างเดียวแล้วก็บริจาคได้เลยนะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำวิกด้วย 350 บาทนะคะ จริงๆเราสามารถตัดเองก็ได้ ถ้าเราสามารถ เก็บผมให้มันแบบถูกวิธีเขาก็จะมีวิธีการตัดการเก็บอะไรให้นะคะ แล้วก็โอนค่าใช้จ่ายในการที่เขาจะเอาไปทอวิกต่อนะ ไปให้เขา แต่เบลเนี่ยข้อ1ไม่มีความสามารถ ข้อ2เอ้ยใช้เงินแก้ปัญหาดีกว่า ก็เลยไปตัดที่ร้าน ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเลือกไปที่ร้านไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีร้านที่อยู่ในโครงการกันอยู่ เบลก็รู้สึกว่าถ้าร้านที่เขาแบบอยู่ในโครงการอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย น่าจะเข้าใจง่ายๆว่าเขาจะต้องตัดยังไงเก็บยังไงแล้วผมเราเนี่ยมันจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะนะคะ เบลก็เลยถามเขาว่ามีร้านไหนที่ร่วมโครงการนี้บ้าง แล้วเบลก็เลือกไปที่ Phoenix at One นะคะ ซึ่งตอนแรกที่เบลเล่าให้ฟังเขาจะมีค่าทอวิก 350 บาท แต่ว่าถ้าไปตัดที่ Phoenix เนี่ย เขาจะช่วยเราออกค่าทำวิก 50 บาท เพราะฉะนั้นก็จ่ายค่าทำวิกแค่ 300 บาท สามารถฝากจ่ายไว้กับทางร้านได้เลยนะคะ กับค่าตัดผมก็เป็น rate ของที่ร้านเลย ก็ไปเช็คกันดู เขาจะมี 2 rate เป็นช่างสไตลิสต์หรือว่าเป็นช่างครีเอทีฟอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทสำหรับค่าใช้จ่ายในการตัดผม อันนี้ก็โอนเข้าบัญชีร้านได้ แต่ว่าในส่วนของเงินที่เป็นการบริจาคทำวิก 300 บาทนะคะ ทางร้านเขาก็จะเก็บแยกแล้วเบลก็เห็นวิธีการเก็บของเขาว่าเขาจะเก็บแยกใส่ซองไว้เลยว่าเป็นเงินค่าทำวิกอะไรแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งต่อกันไปให้ ถ้าใครสะดวกไปที่ร้านแบบเบลก็ติดต่อไปตามร้านตาม list ได้เลย เดี๋ยวเบลจะใส่ไว้ให้ที่แคปชั่นนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่สะดวกที่จะตัดเองหรือว่าอยากจะตัดร้านแถวบ้านก็เข้าไปในเพจนะคะ จากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ แล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วก็โอนเงินด้วยก่อนที่จะส่งผมของเราไปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมดูตามรอบค่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดเป็นรอบๆไม่ได้รับตลอดเบลก็ไปอ่านนะคะว่าแล้วผมของเราเนี่ยมันจะไปทางไหนต่ออะไรยังไงเมื่อทางโครงการเนี่ยเขารับไปแล้วนะคะ เขาก็จะส่งไปให้กลุ่มแม่บ้านตามที่ต่างๆ ในการที่จะประดิษฐ์เป็นวิกผมขึ้นมา เช่น กลุ่มโรงทอฝันกลางทุ่งนาที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ทัณฑสถานหญิงนะคะ ในโครงการนางฟ้าหลังกำแพงค่ะ ซึ่งก็จะเหมือนเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะคะ นอกจากผมของเราเนี่ยจะได้ไปช่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยมะเร็งแล้วเนี่ยเรายังได้ช่วยหลายภาคส่วนเลยค่ะในการบริจาคแต่ละครั้ง และเมื่อวิกทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะถูกส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่อยู่ร่วมกับโครงการนี้ค่ะ และผู้ป่วยก็จะได้รับไปฟรีๆเลยแบบไม่เสียเงินสักบาทค่ะ เส้นผมที่บริจาคได้นะคะ บริจาคได้ทุกแบบเลย ผมดำผมทำสีนะคะ ผมหยักศกก็ได้ ผมตรงก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจว่าความยาวของเราเนี่ยบริจาคได้ไหมเบลแนะนำว่าให้ไปร้านที่เขาอยู่ในโครงการแล้วก็ให้ช่างลองวัดดูก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีขั้นต่ำอยู่ค่ะว่าต้องตั้งแต่กี่นิ้วขึ้นไปถึงจะบริจาคได้ เอาจริงๆก่อนไปบริจาคเนี่ยเบลแอบกลัวนะว่าเฮ้ยเขาจะตัดผมเราไปเยอะหรือเปล่าแล้วเราจะ รู้สึกแบบเสียดายไหมอะไรไหมนะคะ แต่ว่าพอบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า หัวมันโล่งมากเลย มันเหมือนแบบเอาอะไรหนักๆออกจากหัวไปแล้ว มันรู้สึกว่าเราได้เสียสละ ผมที่มันยาวออกมาจริงๆ ถ้าเราตัดทิ้งอะนะคะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันไปสร้างประโยชน์ให้กับคนได้หลายส่วนเลยนะคะ ก็มองว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่ดีมากๆ เป็นโอกาสที่เราได้ให้ได้ช่วยเหลือคนอื่นแบบที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายเลยค่ะ ใครสนใจอยากจะบริจาคเส้นผมนะคะ ก็ไปติดตามข่าวนะคะที่เพจนี้ได้เลยค่ะ